อันนี้ละคุณพ่อ ลูกหลานพวมสิเล่งจอสิตัดต่อนิทานธรรมลำบ่สมควรคุยอันเพิ่นถุยน้ำลายพอ หงพวมล้อคอยถ้าสิเอากาไปสอนเออเออห่วม พวกโบราณเพิ่นเก่าเอาพวกคนเฒ่าเพิ่นว่ามา พระศีลบ่ได้กินหนังบ่ได้ลองหนัง สั่งกระดูกแขวนคอนิทานล้ออยู่ทางหน้าสุภาษิตเพิ่นคิดบอกดีหนอ ชีวิตคนยอกยอดลาคอเลกะบ่ปานโอย คือจังไหนคืนนี้พอลาตีดอกคนเออพาอ่าน ยามวิการน้ำหมอกจ้อยคอยนอนเพ้อปวงเอาฝันเลย ฝันว่าไปติดบ่วงนายพันดักบ่วงบ่วงมันพันผูกคล้องหาทางดินกะบ่ไหว จนอิดอยู่เดียวลาพระหลวงตาอื่นมาอา สาย โอ้ยดีหนอบาดว่าหูเมื่อขึ้น หัวใจเต้นเอ้ยอยู่บ่เศร้าว่าเด่นนอเอ้ยโอ้ยละนา